ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเอ็นไอ เอฟ ซี เรารับเดย์ขึ้นไปโรงพยาบาลต่อนะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคณะผู้ใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ เอฟ ซี ไป
เหลือเพื่อลือสิฮะ
เท่นี่ เท่ไหนเลย ตรงนี้เนาะ ไปกันหลังก็ได้ ไปโรงพยาบาลต่อเลยพีนะไปโรงพยาบาลต่อเลยนะครับผม ไปลงลงลงไปไม่เกี่ยว
ไม่เปิดแนมฮะ
ไปเลยไป อืมขึ้นหลังเลยพวกเราขึ้นหลังเลย ไป
ว่าเขามาดังนะคะ
ช้างขึ้นหลังเลยช้างลิง
โอ้เขาไม่ดังกันเท่า
น้ำมือ
อ้าวไม่คิดดังสาเท่าอีกเหรอ
น้ำมือ
แม่ โอ้ ฮัลโหล
ซื้อนมคือนมฝากสาวไม่ฝากเลย ครับดู นะครับก็ถ้าไปโรงพยาบาลต่อนะ เอฟ ซี นะ รอกุสุมานต่อนะครับผม อาการมันไหนเหมือนเดิม ฮะเหมือนเดิมนะครับผมอาการไม่ทุเลาลงเลยนะ เอฟ ซี ก็ไปต่อที่โรงพยาบาลนะครับผม ไปทางคณะเลยครับไม่ต้อง ลงสักคนนะครับเพิ่มเติมคือ ยายสว่างครับ
ไปทั้งครอบครัวเลย
เออ เจพร ครับแล้วก็เดียยังกึมครับผมไป เลยต่อ เดินทางต่อ เอฟ ซี อาการล่าสุดครับอัปเดตอาการล่าสุดในอาการมันยังเหมือนเดิมนะยังปวดอยู่
อารมณ์เล่นตามเลยเว้ย
ไหน
นี่ข้างๆ
ลงโหลงตามตลอดลง
แบบนี้ต้องเหยียบให้เข็ด
เหยียบ
ไม่เข็ดหรอก
เหยียบเส้นบาวจะโซ่แล้ว
ขอชิมมาเบิ่งหน่อยเด้อ
เนี่ย นะครับผมพูดเล่นทีนะ อันนี้เอกกี้ฮะเอกกี้ซียูขับรถนะเอฟซียิงยาวจากสปปลาวเลย ถึงไทย ยังปลอดภัยครับ โอเคครับคลิปนี้อัปเดตอาการล่าสุดคร่าวๆนะพี่นะ รอครับรอสวัสดีครับ